สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนางตะเคียนกันนะคะ เป็นตำนานที่หลายคนก็คุ้นเคยแหละ แต่แบบว่ายังมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะเลย เรามีข้อมูลหลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องเล่าเก่าแก่ไปจนถึงเรื่องที่เอ่อเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี่เอง
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราเตรียมมานี่ก็จะพาไปดูตั้งแต่เอ่อรากของความเชื่อเลยนะครับ เรื่องนางตะเคียนกับต้นไม้ตะเคียนเอง แล้วก็จะไปดูว่าตำนานนี้มันปรับตัวยังไงในยุคดิจิทัล แล้วก็สังคมปัจจุบัน คือทำไมมันยังน่าสนใจอยู่ได้
น่าสนใจมากค่ะ นั้นเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยไหมคะ ว่านางตะเคียนนี่คือใครกันแน่
ครับ ตามข้อมูลก็คือเป็นอืมจิตวิญญาณ หรือบางที่ก็เรียกว่าเป็นนางไม้ที่สถิตอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่ ๆ นะครับ ต้นโฮปยาออโดราธา
ค่ะ แล้วภาพจำส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงสวยๆ ใส่ชุดไทยโบราณ
ใช่ครับ มักจะเป็นโทนสีแดงหรือไม่ก็น้ำตาล จะต่างจากนางตานีหน่อยที่คนมักจะนึกถึงสีเขียว
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วสถานะของท่านล่ะคะ เป็นผีหรือเป็นเทวดา
ก็มีความเชื่อต่างกันไปครับ บางก็ว่าเป็นวิญญาณที่รอไปเกิดใหม่ บางก็ว่าเป็นเทวดาชั้นผู้น้อย ที่เรียกว่ารุกขเทวดานะครับ
แล้วมีจุดสังเกตไหมคะ ว่าตรงไหนน่าจะมีนางตะเคียนสถิตอยู่
เอ่อเขาว่ากันว่าบริเวณรอบๆต้นไม้ที่ท่านอยู่เนี่ยจะสะอาดเป็นพิเศษ แบบผิดปกติเลยครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ความเชื่อมโยงกับตัวไม้ตะเคียนเองล่ะคะสำคัญยังไงบ้าง
สำคัญมากครับ คือไม้ตะเคียนเนี่ยจริง ๆ เป็นไม้เนื้อแข็งที่ดีมาก ทนทาน
แต่คนไม่ค่อยนิยมเอามาสร้างบ้านทั้งหลังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะมีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์นี่แหละ กลัวว่าจะมีวิญญาณตามมาอยู่ด้วย
อ๋อ
เวลาจะตัดเนี่ยเลยต้องมีพิธีขอขมา หรือถ้าไม่สร้างบ้านทั้งหลัง ก็นิยมนำไปใช้ทำเรือ
อ๋อ ที่ทำเป็นแม่ย่านนางตรงหัวเรือนั่นเอง
ใช่เลยครับ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วพอเจอต้นใหญ่ ๆ มาก ๆ ก็คนจะนิยมยกถวายวัด หรือสร้างศาลให้ไปเลย
แล้วก็จะมีการผูกผ้าสีสี ถวายเครื่องแป้งเครื่องหอม แสดงความเคารพกันไป
ครับผม ถวายพวกเครื่องแต่งกายสตรีก็มีครับ
อันนั้นคือด้านที่แสดงความเคารพนะคะ แต่ถ้าเกิดเอ่อไม่เคารพหรือไปลบหลู่เข้าก็มีเรื่องเล่าด้านอาถรรพ์ที่น่ากลัวเหมือนกัน
แน่นอนครับ ก็มีเรื่องเล่าเยอะเลย ทั้งเสียงร้องไห้แปลก ๆ ตอนกลางคืน
อืม
หรือการปรากฏตัวมาหลอกหลอนล่อลวงผู้ชายที่อาจจะเข้าไปใกล้ ๆ ต้นไม้ หรือคิดไม่ดี
แล้วก็เรื่องลงโทษคนที่ผิดคำสาบาน อันนี้ก็ได้ยินบ่อยค่ะ
ใช่ครับ แต่ในทางกลับกันถ้าใครเคารพนับถือดีๆ ท่านก็ให้คุณได้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ
อ๋อ ต่างจากนางตานีที่เหมือนจะไม่ค่อยเน้นเรื่องผูกพันกับผู้ชายหรือให้โชคลาภแบบนี้เท่าไหร่
ประมาณนั้นครับ นางตะเคียนจะดูมีเรื่องโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า
พอพูดถึงเรื่องในยุคปัจจุบันเนี่ย เรื่องราวของนางตะเคียนก็ยังไม่หายไปไหนเลยนะคะ
ใช่ครับ ยังมีปรากฏการณ์หรือข่าวแปลกๆ ออกมาเรื่อย
อย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพชรบูรณ์ที่มีข่าวกล้องวงจรปิดจับภาพเอ่อเหมือนลูกไฟประหลาดได้
ๆอ่า ใช่ใช่ครับ ในบ้านที่มีเสาตกทอดมาจากต้นตะเคียนเก่าแก่
หรือย้อนไปอีกหน่อย ปี สองพันสิบสอง ที่อยุธยาก็มีเรื่องเด็กผู้หญิง อ้างว่านางตะเคียนมาเข้าฝัน บอกให้ไปช่วยท่านขึ้นจากน้ำ
แล้วชาวบ้านก็ไปงมเจอตะเคียนท่อนใหญ่จริง ๆ ด้วยนะ
ใช่ค่ะ เรื่องทำนองนี้มีเรื่อยๆเลยเนาะ
ครับ หรือล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีชาวนาฝันเห็นผู้หญิงชุดไทย แล้วก็ไปขุดเจอเรือโบราณไม้ตะเคียนทั้งลำเลย
โห
คือสิ่งที่น่าสังเกตในยุคใหม่เนี่ยนะครับ มันเหมือนจะเน้นเรื่องการสื่อสารที่ดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ยังไงคะ
ก็อย่างเช่น ภาพจากกล้องวงจรปิด การเข้าฝันบอกตำแหน่งชัดเจน หรือแม้แต่การบอกใบ้ผ่านตัวเลข
อ๋อ เรื่องขอหวย อันนี้เห็นบ่อยมากเลยค่ะ ที่เอาแป้งไปทาทาถูๆที่ต้นไม้หรือเรือที่เพิ่งขุดเจอ
ใช่ครับ กลายเป็นภาพจำไปแล้ว มันเหมือนความเชื่อเดิมถูกเอามาปรับใช้กับความหวังเรื่องโชคลาภในยุคปัจจุบัน
นั่นสิคะ มันเหมือนเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ความเชื่อนี้ยังอยู่ได้
ถูกต้องครับ สื่อสมัยใหม่เองก็มีส่วนมากๆนะ ทั้งข่าว ทั้งคลิปไวรัล เรื่องเล่าในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ แล้วก็กระแสสายมูที่กำลังมาแรงด้วย
ใช่เลยครับ บวกกับความหวังเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะหวยนี่แหละ ที่กลายเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจ ในเวลาที่เศรษฐกิจอาจจะดู เอ่อ ไม่แน่นอนนัก
อืม การปรับตัวแบบนี้บางทีมันก็อาจจะดูขัดขัดกับมุมมองทางศาสนาหรือทางสังคมเหมือนกันนะคะ
มีส่วนครับ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์จากทางพุทธศาสนาบางกลุ่มอยู่บ้าง เรื่องการไปมุ่งเน้นพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก มากกว่าจะดูที่การกระทำหรือหลักกรรม
เคยมีกรณีขัดแย้งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เคยมีกรณีที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ระหว่างพระกับชาวบ้านปี สองพันสิบแปด เรื่องจะตัดต้นตะเคียนในวัด
โอ้โห แสดงว่าความเชื่อนี้ฝังรากลึกจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แต่มองอีกมุมมันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของความเชื่อนี้ด้วยนะ
ปรับตัวยังไงคะ
ก็การที่คนสมัยนี้นำของใช้ปัจจุบันอย่างเครื่องสำอางเสื้อผ้าสวยๆ ไปถวาย มันก็คือการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมเข้ากับวิถีชีวิตปัจจุบัน
อ๋อ ทำให้ความเชื่อมันยัง เอ่อ มีชีวิตชีวาอยู่ได้ ไม่ได้หายไปไหน
ถูกต้องครับ มันเลยยังคงดำรงอยู่ แล้วก็มีความหมายในสังคมไทยร่วมสมัยได้
ฟังดูทั้งหมดแล้วนางตะเคียนนี่ก็ไม่ใช่แค่ตำนานผีเก่าๆแล้วนะคะ แต่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความเชื่อที่มันเปลี่ยนแปลง ปรับตัวได้ตลอด แล้วก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ ทั้งในแง่ความกลัว ความหวัง หรือการตีความใหม่ๆ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับ ประเด็นที่ผมว่าน่าชวนคิดต่อก็คือ อะไรคือแก่นแท้หรือปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ตำนานความเชื่อเก่าแก่แบบนี้เนี่ย มันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเอง ทั้งรูปลักษณ์ ทั้งความหมาย ให้เข้ากับยุคดิจิตอลได้ ทั้งๆที่เราอยู่ในโลกที่แบบข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น และก็เทคโนโลยีเต็มไปหมด
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันดู ถึงพลังของตำนานและความเชื่อในชีวิตของพวกเรากันต่อไปนะครับ